สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวขอลุกก่อน โอเค วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนนะมาเดินงานมหกรรมนิยายนานาชาติกันนะครับ มันก็คล้ายๆกับงานหนังสือแหละ แต่ว่างานนี้เขาจะจัดที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งมันจะอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย แล้วก็เดินทางสะดวกมากเพราะนั่ง MRT มา พี่ก็นั่ง MRT มาเหมือนกันนะครับ มันก็ feel คล้ายๆกับตอนศูนย์ประชุมอ่ะ แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าที่เนี่ยสวยมาก นี่แค่หน้างานนะ ก็มีทุ่งลาเวนเดอร์แล้วอ่ะ อย่ามาหยิบเล่นกันนะทุกคนไปเข้างานดีกว่า แล้วตอนนี้นะครับพี่ก็มาอยู่ที่หน้าบูธของ Punica แล้วนะครับ รอบนี้ก็ต้องบอกว่าเราขนมาเฉพาะแบบของใหม่ๆหน่อยนะครับ ของที่พวกออกในงานหนังสือแหละใครที่พลาดงานหนังสือไปเพราะว่าเดินทางอาจจะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม ก็มางานนี้แล้วกันนะครับ งานจัดถึงวันนู้นเลยวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะเสาร์อาทิตย์หน้าใครว่างก็มาเจอกัน อันนี้เขาบอกว่าแจ่มจรัสสีมณีส่องแสงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเล่มใหม่ของทั้งพามแล้วก็การลินอัดอยู่ใน buddy set เซตเดียวแล้วก็ลดราคาพิเศษด้วยได้ gift box พิเศษด้วย แล้วก็การินเล่ม 15 การินคดี 15 บทจบนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็มาสอยกันไปได้เลย นี่ เซตการินจูเนียร์นะครับ ก็คือภาคเด็กของการินคนเมื่อกี้นั่นแหละ4เล่มจบภาคแถมสมุดไปด้วยนะครับ ลดราคาพิเศษอีกแล้ว550 บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เขา VIP จังเลย <laughs> ออกมาทีเดียว 2 เล่มเลยนะครับ วงกตเรื่องเฮี้ยนหลังห้อง 7 กับ 8 มาเฉพาะเล่มขาวดำก่อนนะ พูดง่ายๆก็คือมันจะคล้ายๆกับงานหนังสือตุลาที่เมืองทองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะจัดอีกที่หนึ่งก็มีหลากหลายสำนักพิมพ์เนาะ ใครที่ว่างมาเดินนะครับ เลิกเรียนแล้วก็มาเดินก็ได้นะ อ่ะตรงนี้ <coughs> ใครที่ขาด การินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็ตาม ก็สามารถมาเติมได้กันได้ที่ตรงนี้ อ๋อโต๊ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเป็น buddy set เนี่ยเซต buddy เห็นปะ มันก็จะ เหลือราคาเท่านี้เอง รวมภาพผลงานของพี่กวี นักลงสีจาก Punica นะครับ อันนี้เขาเซตเป็นเซตเหมือนกันนะ แพ็คเนี้ยเขาจะรวมพวกภาพ art สวยๆใช่ไหมของ Punica เอาไว้ คนที่เขาเป็นนักวาดหรือชอบวาดรูปลองมาศึกษาแสงและเงา การลงสีการตัดเส้นอะไรพวกเนี้ย หนังสือ reference ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วเราถ้าเราชอบลายเส้นของ Punica ด้วยแล้วนะ แต่คนที่ไม่ได้เป็นสายวาดซื้อไปก็เอาไปเสพ art เล่นๆก็ฟินดีนะ พี่ก็ชอบเก็บพวก art book แหละ อ่ะโซนตรงนี้ นี่โซนนี้ครับเป็นโซนบอร์ดเกมนะครับที่เรามีบอร์ดเกมประมาณตอนนี้ 3-4 บอร์ดให้เล่นแล้วนะ ก็มีแบบว่ามี Dice Monster ใช่ไหมครับ มี Dice Monster ภาคเสริม มีภาคีทัณฑ์อาถรรพ์มีน็อกเอาท์มีฟารันเกีย ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้นะครับ ก็จะมีโซเชียลวิพักษา มี 1880 วัสันโฮมนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นโซเชียลเหมือนกัน แล้วก็เชียน แล้วก็บอร์ดเกม นี่บอร์ดเกมครับ จะบอกว่าอันเนี้ยมีคนเข้าใจผิดเยอะ แล้วก็คือตอนนี้มันมี 2 กล่องแล้ว กล่องแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ไอ้แบบนี้คือภาคหลัก ทีนี้ทางผู้พัฒนาเขาออกภาคเสริมมาด้วยก็คือตัวนี้ ถามว่าภาคเสริมมันเจ๋งยังไงมันสนุกยังไง มันจะเพิ่มตัวละครเข้าไปนะครับ เพิ่ม monster ใหม่ๆ เพิ่มบอสใหม่ เพิ่มกติกาใหม่เข้าไป ถามว่าพี่ครับ เล่นแต่ตัวนี้ได้ไหม ได้ แล้วเล่นแต่ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้มันภาคเสริม มันต้องเอาภาคหลักตั้ง และไอเนี้ยบวกเข้าไปตุ้ม พูดง่ายๆคือเอา2กล่องนี้ผสมกันเลย น้องจะได้เกมที่สมบูรณ์มากกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าพี่แบบพี่ครับผมซื้อได้แค่กล่องเดียว ก็ซื้อภาคหลักก่อนก็ได้อ่ะไปดูโซนสุดท้ายกัน อ๋อเดี๋ยวโฆษณาคอร์สให้พี่โป้งก่อน นี่
เขาไปทำกรรมเอา
สำหรับน้องๆที่เขาอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับ มาลองเรียนคอร์สพี่โป้งกันดู
ตอนจบให้
นะฮะ
ซะด้วย
สมัครได้ที่บูธเลยนะ อันนี้เรียนผ่านวิดีโอนะครับ ก็คือมีเทปไว้อยู่แล้ว เราก็มาซื้อคอร์สนะครับ แล้วก็กลับไปเรียนออนไลน์ที่บ้าน สอนโดยพี่โป้งนะที่เขียนการินเวอร์ชันการ์ตูน เขียนวงกตเขียนเชียน นี่ อีกโซนหนึ่งที่ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเกินคาดเลยกับต้นทับทิมสตอรี่ที่เขาออกเรื่องใหม่มา ผมหลอนวิญญาณจองเวร เอ้ยชื่อเล่มเต็มๆมันสิ่งที่ผมเจอด้วยว่ะสิ่งที่ผมเจอปมหลอนวิญญาณจองเวรนะครับผม269 บาท 1 เล่มเอาไปอ่านกันก่อนนอนนะฮะแล้วน้องจะไม่ได้นอนครับโซนสุดท้ายละ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของพรีเมียมนะครับใครที่ตกหล่นไปนะครับก็มาเก็บได้มีทั้งสมุดมีพัดนะครับมีซองสลีมีหมวกแกะมีถุงผ้าก็มีนะครับ มีปลอกหมอนข้างด้วย นี่เป็นปลอกหมอนข้างนะครับมีเสื้อเนี่ยฮะ มีเสื้อพี่เทมอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นอะไรวะอ๋อเสื้อคินนี่ ไอ้นี่พี่ก็แอบมาใส่เหมือนกัน เห็นไหม ใส่แล้วเท่ ก็ขอฝากไว้ด้วยกับพูดพูนิก้านะครับใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เลยใช่ไหมสะดวกมาเลยนะครับมาเก็บตกกันยิ่งใครที่พลาดงานหนังสือยิ่งต้องมาเลยอ่ะวันนี้พี่ก็จะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับก็อยากเจอน้องๆนะถ้าได้เจอกันนะครับ สามย่านมิตรทาวน์นะ เดินทาง MRT นะครับสะดวกที่สุดนะครับจัดถึงวันที่1เลยอยากเจอทุกคนเลยนะครับแล้วเจอกัน